สวัสดีค่ะทุกคน ก็มาคุยกันเรื่องไลฟ์สดนิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้มี เป็นกระแสเหมือนกันว่าไลฟ์ถ้าไม่ไลฟ์สดเนี่ยจะ ไม่ผ่านการสร้างรายได้นะคะ จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะคะ เพราะเพราะว่าโดยปกติแล้วการไลฟ์สดเนี่ยก็เหมือนกับเป็นการยืนยันตัวตนอีกอย่างหนึ่งนะคะ ยืนยันตัวตน ให้กับทาง เอ ไอ หรือว่าทาง Facebook นะคะ ได้รู้ว่าเราเป็นเจ้าของช่องนะคะ แต่ว่าถ้าคนไม่อยากไลฟ์สดไม่อยากเอาหน้าออกกล้องต่างๆ นานามีเหตุผลหลายๆอย่างนะคะ ก็สามารถทำได้เหมือนกัน ผ่านได้เหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ไม่ผ่าน ผ่านได้เช่นเดียวกันค่ะ เช่น เราต้องลงคลิปบ่อยๆ เช่นลงคลิปเรียว ลงคลิปเรียวเยอะๆนะคะ วันหนึ่งก็ สี่ห้า คลิป หรือว่าใครสามารถทำได้เยอะกว่านั้นก็สามารถลงไปได้เลยค่ะ เขาไม่จำกัดอยู่แล้ว พี่มาร์คไม่ว่านะคะ หรือว่า ลงคลิปยาว stream หรือว่า on demand นะคะ ตรงนี้ก็ให้ลงวันละคลิป หรือว่าถ้าใครมีความสามารถนะคะ ลงสักวันละสองคลิปก็ได้นะคะ สองคลิปก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าพี่มาร์คเขาก็ไม่ว่าเช่นเดียวกันนะคะ ยิ่งลงเยอะยิ่งดีนะคะ พี่มาร์คเขาชอบนะคะ แล้วก็การไลฟ์สดเนี่ย การเอาหน้าออกกล้องบางคนบอกว่าพูดไม่เก่ง แล้วก็ออกกล้องแล้วคือไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันนะคะ ไม่รู้จะเอาเรื่องอะไรมาพูด บางคนนะคะ ไลฟ์สดไป มีคนดูแค่หนึ่งคนสองคนอย่างเงี้ย บางทีเขาก็ท้อเหมือนกัน แต่ว่าเราต้องไปดูก่อนนะคะว่าเราเป็นครีเอเตอร์มือใหม่ หรือว่าเป็นคนใหม่เพิ่งเข้ามานะคะ ผู้ติดตามหรือว่าคนที่มาติดตามเราเนี่ยยังมีน้อย อาจจะ มีไม่เยอะนะคะ การที่เราจะไลฟ์สดนะคะ ให้กับคนอื่น ให้เขามาเห็นเราค่ะ เปิดการมองเห็นให้กับเราเนี่ย มันก็อาจจะน้อยลงไปด้วยนะคะ อย่างบางคนเนี่ยเขาอาจจะมีผู้ติดตามนะคะ สี่สาห้าพันเนี่ย คนดูสิบคนยี่สิบคนนี้ก็ถือว่าดีแล้วนะคะ แต่การไลฟ์สดก็คือข้อดีก็คือเปิดการมองเห็นนะคะ แล้วก็เป็นการยืนยันตัวตนให้กับเราด้วย แล้วก็การไลฟ์สดเนี่ย อย่างถ้าคนติดเหลืองติดแดงต่างๆ ก็สามารถเข้ามาไลฟ์สดนะคะ เพื่อว่า ยืนยันตัวตนได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่า ไลฟ์สดไปสักอาจจะเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์นะคะ ติดเหลืองติดแดงก็อาจจะหายไปนะคะ ก็กลับมาเขียวเหมือนเดิมนะคะ ก็เป็นการยืนยันว่าเราเป็นเจ้าของช่องนี้นะ เป็นคนที่มาทำช่องนี้นะ จะมาสร้างรายได้ให้กับช่องช่องนี้นะ นี่ก็จะเป็นการยืนยันให้กับทาง เอ ไอ เขาได้รับทราบอีกทีหนึ่งนะคะ อย่างถ้าคนที่อาจจะพูดไม่เก่งหรือว่าไม่ไม่รู้จะพูดอะไรในไลฟ์สดเนี่ย เราก็อาจจะไลฟ์สัก ครั้งหนึ่งก็อาจจะเป็นสักสิบยี่สิบนาทีก็ได้นะคะ ออกมาทักทายนะคะ กับเพื่อนๆ แต่ว่าการไลฟ์สดเนี่ยถ้าเรา ไลฟ์สดอาจจะมีคนดู หนึ่งถึงสอง คนเนี่ย เราก็เก็บไว้ได้นะคะ เก็บไว้ เขาจะมีให้เราเก็บไว้นะคะ อาจจะเก็บไว้ตลอดไปเลยนะคะ หรืออาจจะเก็บไว้สามสิบวัน แต่ว่าเราต้องการที่จะเพิ่มชั่วโมง เราก็ให้เก็บไว้ตลอดไปได้นะคะ ทุกคน แล้วก็ พอคนอื่น มาดูย้อนหลังเพื่อนๆมาดูย้อนหลังเราก็จะได้จำนวนนาทีหรือว่าจำนวนชั่วโมงเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ เราก็ลองไลฟ์สดได้ถ้าใครอยากไลฟ์นะคะ ก็เป็นการเพิ่มชั่วโมงได้ เพิ่มจำนวน stream ใน stream ได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าของเราเองเนี่ย ยังไม่ได้ไลฟ์สดนะคะก็ก็ผ่านมาได้เหมือนกัน เน้นทำคลิป Reels แล้วก็ทำคลิป ยาวเยอะๆนะคะ ก็ผ่านมาได้เหมือนกัน ก็ทำไปเรื่อยๆ ถ้ามีคลิปปังขึ้นมาเนี่ย ผู้ติดตามหรือว่าจำนวนนาทีจำนวนชั่วโมงก็จะเพิ่มขึ้นเยอะเช่นเดียวกัน ถ้าใครอยากไลฟ์สดก็ไลฟ์สดได้ค่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ